สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้ต้มยั่งกุ้ง TV ก็มีเรื่องราวดีๆมาฝากกันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้จะพาไปดูข่าวด่วนล่าสุดเกี่ยวกับการผ่อนปรนให้เกษตรกรผู้ปลูกพืชที่คาดว่าจะทำการเกษตรในช่วงเดือนมิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะครับ ได้แจ้งความประสงค์ที่สำนักงานเกษตรอำเภอทั่วประเทศภายในวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนี้ เพื่อรับเงินเยียวยา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นตามไปดูเลยนะครับ วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม อธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรได้เปิดเผยนะครับว่าเกษตรกรผู้ปลูกพืชได้ขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับและเป็นหัวหน้าครัวเรือนจำนวนนะครับ แปดล้านเจ็ดหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสิบหก ราย ซึ่งเป็นข้อมูลณวันที่ สามสิบ เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะครับ การดำเนินการคัดกรองรายชื่อหัวหน้าครัวเรือนของกรมส่งเสริมการเกษตร ได้ให้สำนักงานการเกษตรอำเภอทุกแห่งนะครับ จัดพิมพ์รายชื่อเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกร ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับและเฉพาะที่ปรับปรุงปีพศสองพันห้าร้อยสิบสาม ติดประกาศในชุมชนตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยสิบสาม เป็นต้นมานะครับ โดยแยกข้อมูลเกษตรกรเป็นกลุ่มๆดังนี้นะครับ เกษตรกรกลุ่มที่หนึ่ง เป็นเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรปี หกสอง และ หกสาม นะครับ ขณะนี้กรมส่งเสริมการเกษตรได้ส่งข้อมูลรายชื่อให้สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรแล้วนะครับ เป็นหัวหน้าครัวเรือนจำนวน หกจุดสี่ ล้านรายเพื่อให้สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรคัดกรองความซ้ำซ้อนในการเป็นเกษตรกรด้วยนะครับ อธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรกล่าวเพิ่มเติมว่าขณะนี้กรมส่งเสริมการเกษตรอยู่ระหว่างการดำเนินการปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรด้วยนะครับสำหรับผู้ปลูกพืชไว้ก่อนแล้วปีพศสองพันห้าร้อยสิบสอง และรับขึ้นทะเบียนเกษตรกรรายใหม่ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นเกษตรกรกลุ่มเป้าหมายที่สองไปจนถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยสิบสาม นี้นะครับ โดยให้สำนักงานการเกษตรอำเภอทุกแห่งได้เปิดให้บริการเกษตรกร โดยไม่เว้นวันหยุดเลยนะครับ และยังพบอีกว่ายังมีเกษตรกรบางส่วนยังไม่สามารถทำการเพาะปลูกในปีการผลิต สองห้าหกสามทับสองห้าหกศูนย์ ได้อีกด้วยนะครับ เพราะจะต้องรอน้ำฝนนะครับ แต่มีความประสงค์จะขอขึ้นทะเบียนหรือปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรดังนั้นกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จึงได้สั่งการให้กรมส่งเสริมการเกษตรอำนวยความสะดวกและดูแลเกษตรกรให้ได้อย่างทั่วถึงนะครับ และให้เกษตรกรได้เข้ามายื่นแบบแสดงความจำนงการปลูกพืชได้ด้วยนะครับสำหรับเกษตรกรกลุ่มที่สาม สามารถยื่นแบบคำร้องขอขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรที่คาดว่าจะทำการเพาะปลูกไว้ก่อน โดยส่งแบบคำร้องขอขึ้นทะเบียนเกษตรกรได้ที่สำนักงานการเกษตรอำเภอ หรือผ่านอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน ผู้นำชุมชนก็ได้นะครับ ภายในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้เท่านั้นนะครับ เมื่อเกษตรกรได้ปลูกพืชไปแล้วไม่น้อยกว่า สิบห้า วันนะครับ หรือก่อนวันที่ สามสิบ มิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยสิบสาม ให้มาแจ้งยืนยันว่าได้ทำการเพาะปลูกแล้วกับเจ้าหน้าที่ เพื่อบันทึกและตรวจสอบตามหลักเกณฑ์เงื่อนไข การขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรนะครับ ให้แล้วเสร็จ และจะสรุปรายงานเสนอคณะรัฐมนตรีเพิ่มเติม เป็นกลุ่มเป้าหมายที่สาม ในโครงการช่วยเหลือเกษตรกร กรณีที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับ ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ต่อไป สำหรับโครงการช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นี้นะครับ ก็ขอให้เกษตรกรรอผลคัดกรองตรวจสอบสิทธิ์การเข้าร่วมโครงการนี้นะครับ และทางธกสจะโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารเท่านั้นนะครับ และถ้าเพื่อนๆชอบวิดีโอนี้นะครับ ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวต่อๆไปของทางช่องเรา ส่วนวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ